ทุกคนวันนี้ฉันกลับมาแล้วนะหลังจากที่หายไปทำงานอื่นๆมาวันนี้กลับมาแล้วก็พร้อมแล้วพร้อมเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังแล้วแต่เสียงมันจะก้องไปหน่อยนะเพราะว่าฉันย้ายเข้ามาทำงานในออฟฟิศใหม่มันโล่งแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยก็ฟังไปแบบเสียงก้องๆนะจ๊ะก็ไปอ่านเจอมาอยู่คอมเมนต์นึงทำยังไงให้ลำไยออกลูกคะปลูกมานาน10 ปี 15 ปีทำไมถึงยังไม่มีลูกเลยโดยเรื่องนี้นะจะถูกแบ่งออกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกก็คือที่มาของสายพันธุ์ว่าเป็นสายพันธุ์ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดขึ้นมาหรือเปล่าเพราะบางทีการเพาะเมล็ดมันก็จะให้ลูกช้าอยู่แล้วเป็นทุนนะจ๊ะแล้วก็บางทีต้นที่มันมาจากการเพาะเมล็ดน่ะมันจะกลายพันธุ์เป็นอะไรสักอย่างที่ไม่สามารถออกผลผลิตได้แต่ถ้าคุณมั่นใจในสายพันธุ์หรือต้นที่ปลูกเนี่ยเป็นกิ่งตอนกิ่งชำจากต้นที่เคยให้ผลผลิตแล้วแต่พอเรารับมาปลูกกลายเป็นพันธุ์ดูไบเฉยก็จะเข้าสู่ประเด็นที่2โดยสาเหตุของประเด็นที่2ก็คือธรรมชาติของลำไยเนี่ยจะสามารถติดดอกออกผลผลิตเองได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิตรงนั้นน่ะประมาณ20องศาแล้วต้องติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายวันเกือบ2สัปดาห์นี่ก็จะเป็นวิธีการออกดอกโดยธรรมชาติแต่ถ้าในภูมิประเทศที่คุณอยู่อย่างเช่นบ้านฉันเนี่ยเมืองกาญจนบุรีไม่มีหรอกค่ะอากาศแบบนี้เพราะฉะนั้นเกษตรกรอย่างเราก็จะเลือกใช้สารทางการเกษตรเข้ามาช่วยเราจะเรียกว่าสารลาดลำไยสารตัวนี้นะคะจะไปทำปฏิกิริยากับต้นลำไยไปหลอกว่าเอ้าเฮ้ยลำไยเอ้ยหนาวแล้วออกดอกออกช่อมาซะเดี๋ยวนี้ก็ลาดสารเจ้าตัวนี้แหละค่ะลงไปลำไยก็จะเอ้าอะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ติดดอกออกผลก็จะกลายเป็นผลผลิตให้คุณแต่ไม่ใช่สุ่ม4สุ่ม5นะจะเอาสารไปลาดแล้วผลผลิตจะออกต้องดูด้วยว่าต้นน่ะสะสมอาหารมาแล้วมากแค่ไหนแล้วใบของลำไยน่ะมีลักษณะยังไงลักษณะของต้นลำไยที่สามารถลาดสารกระตุ้นได้ก็จะมีใบเป็นสีเขียวเข้มแต่ยังไม่ถึงกับเป็นใบแก่นะถ้าใบมีลักษณะนี้นะก็สามารถลาดสารได้เลยและพอเราหลอกลำไยสำเร็จนะติดดอกออกผลผลิตมาแทบทุกกิ่งคุณจะเก็บไว้ทุกกิ่งไม่ได้นะคะเพราะว่าเจ้าลูกลำไยของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นภาระของต้นแม่ทำให้ลูกไม่สมบูรณ์ก็เป็นได้ทำให้ลูกไม่ใหญ่ไม่โตก็เป็นได้นะคะเพราะว่าต้นแม่อาจจะจ่ายสารอาหารไปไม่ทันเนาะเราก็ให้ตัดแต่งกิ่งค่ะเหลือลูกติดไว้บนต้นเพียง 40% ของลำไยในต้นคุณทั้งหมดไม่ใช่ได้กินง่ายๆนะคะในแต่ละช่วงอายุของการเจริญเติบโตก็จะให้สารอาหารที่ไม่เหมือนกันเช่นตอนที่มีดอกก็จะให้สารอาหารอีกแบบนึงตอนที่มีลูกน้อยก็จะให้อีกแบบนึงแล้วพอลูกใหญ่ขึ้นมาก็จะให้สารอาหารอีกแบบนึงและในช่วง6เดือนสุดท้ายที่ใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ให้สารอาหารอีกประเภทหนึ่งเพื่อไปสร้างเนื้อให้แกรอบรสชาติให้หวาน แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้เนี่ยก็จะมีสภาพอากาศเป็นตัวตึงในการปรับเปลี่ยนสูตรสารอาหารในแต่ละช่วง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แต่ถ้าชาวบ้านอย่างเราเราล่ะปลูกต้นสองต้น และดูว่ามันจะยากเกรงว่าจะไม่ได้กินลูกเอาแบบนี้นะเพื่อนเพื่อนดูที่ใบมันใบมันพร้อมตอนไหนเพื่อนก็ราดตอนนั้นได้เลย แต่ถ้าเพื่อนไม่เคยราดมาก่อนเลยนะแล้วเพื่อนเพิ่งจะราดนะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกยังไงก็ออกให้เพื่อนได้กินแน่นอน แต่สำหรับเราที่สวนเมเปิลนะมันยากไง เพราะว่าเราทำครั้งหนึ่งนะมันมีปริมาณเยอะมันเป็นพันๆต้นอย่างเนี้ย แล้วเราก็ล็อกเอาไว้หมดเลยว่า แปลงนี้ออกผลผลิตได้ช่วงไหน แปลงนี้ออกผลผลิตได้ช่วงไหน แล้วในแต่ละแปลงนะ ก็ต้องไปล็อกอีกว่า 200 ต้นตรงนี้จะเก็บเกี่ยวได้วันไหน เพราะฉะนั้นนะสารอาหารทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนต่างๆ ในแต่ละแปลงเนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกัน เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็ต้องเป๊ะ เพราะว่าเรานำมาใช้จัดงานบุฟเฟ่ลำไยและสวนดอกไม้ ซึ่งจริงๆมันก็เป๊ะมาตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมใบและ ในช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จอ่ะก็จะมีเวลาว่างอยู่ประมาณ 3 เดือนครึ่ง ใน 3 เดือนครึ่งนั้นน่ะเราก็ต้องให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนบำรุงต้น เพื่อให้ใบใหม่ของต้นลำไยเนี่ยแตกออกมาให้ได้ 3 รอบทำไมต้องให้แตกถึง 3 รอบ ก็เพราะว่าเมื่อถึงตอนที่เราราดสารต้นลำไยของเราก็จะออกดอกได้ประมาณ 80-90%เพราะต้นลำไยของเราเนี่ยเราทำลูกทุกปีเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็บำรุงต่อเลยสรุปก็คือบำรุงดูแลกันไปทั้งปี เพื่อให้ได้ลำไยที่มีคุณภาพ แต่ถ้าเพื่อนปลูกต้น2ต้นนะ หวานเลย ถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีต้นปลูกก็ inbox มาหาเราได้เลยค่ะ